ข้าพเจ้านอบน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดี ทุกๆคนนะ อันนี้ก็มาพูดถึง เรื่องของความ ว่างๆ ความว่างกัน ในความว่างเนี่ยได้เน้นได้ทำไมถึงมาสเตอร์ถึงได้เน้นเรื่องของความว่างนะ ความว่างเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าเอ่อมันจะทำให้เราเนี่ย รู้ในทุกเรื่องราวรู้มากกว่าคนอื่น ถ้าเราว่างนะ ถ้าเราว่างเนี่ยเราจะรู้เรื่องราวมากกว่าคนอื่น ว่างนี่ไม่ได้หมายถึงว่า เราไปนั่งในป่าเงียบสงบว่างมันไม่ใช่งั้นนะอ่ะสมมติว่า ยกตัวอย่างว่า เราเปิดเพลงฟังอยู่ในห้อง เนี่ยเปิดเพลงฟังอยู่ในห้อง แต่สมมติตอนนี้มาสเตอร์นั่งอยู่ในห้อง แล้วมาสเตอร์ก็เปิดเพลงฟัง ทีนี้ มันก็มีเสียง เสียง ไอ้ crystal bowl ดังขึ้นมา อีกเสียงหนึ่งแต่เพลงนี้เบาๆ เราก็จะ ไปฟังเสียง crystal bowl ไอ้เสียงเพลงก็จะเบาไปจนเราไม่ได้ยินนะเพราะเสียง crystal bowl ที่มันสั่นมันวึ้งมันสั่นใช่ไหม สั่นดังมากนะเออก็ตีอะไรก็ได้เป้งอย่างเงี้ยเพลงเสียงเพลงเราก็จะไม่ได้ยิน คุณภาพความว่างเรา ก็จะด้อยลงไปนี้ถ้าเราเปิดทีนี้ crystal bowl ดับไปแล้ว เราได้ยินเสียงเพลงเบาๆนะ เราก็ฟังเสียงเพลงเราก็ได้ยินแต่เสียงเพลงเลย แต่พอเราดับเสียงเพลงไปปั๊บเนี่ยปิดเพลง เราก็จะได้ยินเสียง ลม อ่าเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์เสียงลมแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ย วึ้ง อ่า จึงตลอดเวลาเลยไอตอนที่เราฟังเพลงเราได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ไหมเราก็ไม่ได้ยินใช่ไหม อันนี้เราว่างลงไปเรื่อยๆนะว่างลงไปเรื่อยๆพอเราปิดเสียงแอร์ปุ๊บ อ่าเราปิดแอร์สมมติเราปิดแอร์ไปอีกมันจะนี่ไม่มีเสียงลมแอร์ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ มันก็จะเงียบไปอีกทีนี้เราจะได้ยินเสียง จักจั่นภายนอกเสียง วิ่งมาในหูเราอะไรแล้วแต่เราได้ยินเสียงแล้ว เนี่ย แล้วถ้าเราดับไอ้เสียงที่มันวิ่งอะไรต่างๆเนี่ยดับลงไปอีกเงียบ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 ลงอีกเนี่ย เราจะได้ยินเสียง หัวใจตัวเราเต้น นะได้ยินเสียงกระเพาะทำงานได้ยินเสียงลำไส้อะไรต่างๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงตัวเราเองเนี่ย นี่ เราต้องว่างไปเรื่อยนะ ถ้าเราว่างมากเท่าไหร่เราจะได้ได้เห็นได้ยินได้พบได้เจอ อะไรอะไรที่มันมากมากอันนี้ยกตัวอย่างในเชิงเป็นรูปนะ รูปที่เป็นทางเสียงเนี่ย ทางตาก็เหมือนกัน เนี่ย สมมติว่า ตอนนี้ มันก็แสงมันมืดไปหมดเลยมองไม่เห็นอะไร พอเราเปิดแสงมันนิดนึงมันก็เห็นบางอย่างที่มันอยู่ใกล้ก่อนพอแสงสว่างอีกก็เห็นไกลไปอีกไกลไปอีกไกลไปอีกเนี่ย ก็เหมือนกัน ความว่างความนิ่งสงบเนี่ยความว่างนี่แหละมันจะทำให้เราเห็น เห็นอะไรที่เด่นชัดทีนี้เราไปดูในเรื่องของความในนามธรรม ใช่ไหม ในนามธรรมเนี่ยถ้าถ้าเราว่าง จากความคิดปรุงแต่ง แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เราก็เห็นความคิดปรุงแต่งเพราะเราว่างจากตัวมันเรากลับมาเป็นผู้รู้เรากลับมาเป็นผู้รู้ไปเห็นไอ้ความคิดปรุงแต่งทีนี้ แต่มันก็ยังมีผู้เดี๋ยวไปรู้ไอ้ความคิดปรุงแต่งอยู่อีก ถ้าเราว่างไปอีกเราก็ไปสู่สภาพที่มันเป็นธาตุรู้ธรรมธาตุเดิม เป็นธรรมธาตุที่มันรู้เฉยๆอ่ะไอ้ที่มันรู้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 ทุกเรื่องที่รู้เป็นตอนเป็นตอนเป็นขั้นเป็นขั้นไปก็เห็นหมดเลย เห็นตั้งแต่ อวิชชา สังขารวิญญาณนามรูป เห็นการปรุงแต่งขึ้นมาในสายปฏิจจสมุปบาท ใน ในอิทัปปัจจยตาเนี่ย เราก็จะเห็นมันเป็น ขยับเป็นตอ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 นเป็นตอนตอนตอนไป พระเซอร์ถึงได้เน้นเรื่องของ ความว่างไง ฉะนั้นถ้าเราเห็นสายปฏิจจะเนี่ย เนี่ยถ้าเราว่างมากๆเราจะเห็นเลยใช่ไหม เฮ้ย เมื่อคืนนี้มาสเตอร์ก็พูดถึงเรื่องของสภาวะเนาะ เฮ้ยอวิชชาความไม่รู้มันวืบเข้ามา เข้ามาแล้วเราปรุงแล้วปรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงไงต่อต่อไป อ่าสมมติผัสสะเกิดปุ๊บมันวืบเข้ามาอ่าอะไรที่มันเข้ามามันเหมือนมีธรรมธาตุมีกระแสอะไรที่เข้ามาในจิตในใจใช่ไหม อ่าแล้วก็เกิดเป็นตัณหาความอยากขึ้นมาความอยากก็อีกตัวนึงอีกที่มัน มันผุดขึ้นมาอีก นะ พออยากแล้วมันมีตัวยึดอีกผุดขึ้นมาอีกไอ้ตัวยึดมันเป็นสภาวะธรรมอีกใช่ไหม แล้วก็เกิดเป็นภพขึ้นมาเป็นสภาพที่ตั้ง ของการที่มันจะเกิดขึ้นมาเป็นตัวตนขึ้นมาเนี่ยก็เกิดเป็นชาติขึ้นมา ตัณหาอุปทานภพชาติก็เกิดอย่างเงี้ย แต่ว่า เวลาที่เราเห็นสิ่งนั้นจริงๆน่ะมันไม่มีหรอกไอ้คำว่าตัณหาอุปทานภพชาติมันมันมันไม่มีอะไรเลย แต่เราเห็นสายมันโยงใยเป็นลักษณะของธรรมธาตุเราเห็นมันเป็นธาตุเป็นธาตุเราเห็นมันเป็นพลังงานเราเห็นมันเป็น เรารู้ดีกว่าไม่ใช่เราเห็นนะเรารู้เพราะถ้าคำว่าเห็นเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะไปมองว่าเป็นตาเป็นอะไร คือมันเป็นการเป็นธาตุรู้มันจะรู้ของมัน มันจะรู้ด้วยญาณนะทีเนี้ย มันเป็นเรื่องของญาณนะ เป็นญาณทัศนะมันเป็นญาณปัญญาญาณ ไอ้ตัวปัญญาญาณตัวเนี้ย มันต้องเกิดจากสมาธิที่มันนิ่งก่อนใช่ไหมนิ่งว่าง สงบ ยถาภูตญาณทัศนะเนี่ยก็จะเกิดปุ๊บขึ้นมา ถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ชื่อมันก็ไม่ได้ชื่อว่ายถาภูตญาณเราก็ไม่รู้หรอกมันชื่ออะไร แต่เรารู้อย่างเดียวว่า ธาตุเราเหมือนว่าธาตุรู้เนี่ยมันเป็นมันรู้ มันรู้ขึ้นมาเฉยๆมันวึบขึ้นมาความรู้มันโผล่มาเฉยๆเงี้ย เนี่ยตอนนี้มาสเตอร์ก็พยายามที่จะอธิบายนะเรื่องของ สภาวะธรรมให้ทุกคนเข้าใจไอ้สภาวะหิวสภาวะอิ่มอย่างนี้ทุกคนจะเหมือนกันอิ่มบางทีก็ว่า ฝรั่งก็อาจจะพูดอะไร full enough เพียงพอแล้วเต็มแล้วเนี่ยอิ่มที่มันเป็นสมมุติบัญญัติใช่ไหมแต่สภาวะของการอิ่มคือว่ามันเต็มแล้ว อิ่ม มันกินไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็คือสภาวะในในในเชิงเป็นเป็นรูป ในเชิงในรูป แต่ในนามธรรมเนี่ยมันก็เป็นสภาวะธรรมที่เป็นในเรื่องของจิต ในเรื่องของอ่าอ่าการรู้ธาตุรู้ อันนี้ ก็ต้องเกิดจากความที่เราได้ฝึกฝน สติ msr ว่างนั่นแหละ อันนี้ก็ พยายามฝึกฝนกันไปแล้วก็ ทำสมาธิทุกๆวันนั่งสมาธิที่มาสเตอร์ บอกนั่นแหละเนี่ย เอาให้มันว่างไว้ก่อนก็ได้ให้มันว่างๆใช่ไหม พอว่านั่งว่างๆแล้วมันเห็นอะไรเยอะแยะเลย มันเห็นในสิ่งที่ เราไม่คาดคิดที่ว่าเราจะไปนั่งคิดถึงมันได้ เราจะเห็นตัวเอง แต่เห็นอะไรนี่คือที่ดีที่สุดคือต้องเห็นตัวเองก่อนนะเห็นตัวเอง เห็นตัวเองลึกลึกลึกลงไปจนกระทั่งมันไม่เหลือตัวเองแล้ว เห็นตัวเองจนกระทั่งมันมันไม่เหลือตัวเองอยู่แล้ว เห็นในทุกช็อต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 นะเห็นความ โทสะของตัวเอง เห็นความ ประสาทของตัวเองเห็นความฟุ้งซ่านของตัวเองเห็นความโลภของตัวเองนะเห็นความ เรียกอะไร วิตกวิจิกิจฉาอะไรต่างๆมันจะเห็นตัวเองเห็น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  เห็นจน มันมันไม่เห็นแล้วมันว่างแล้วมันมันรู้เฉย มันจะรู้แล้วอ๋อมันเกิดดับเกิดดับก็คือสุดท้ายเราจะเห็นว่ามันไม่มันไม่ใช่ตัวเรา นะ ไอ้ความโลภความโกรธความหลงทั้งหลายมันไม่ใช่ตัวเรา เนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเราเพราะเราไปเป็นสภาวะของความว่างซะแล้ว นะพอเราว่างแล้วเราเห็นสิ่งนั้นฉะนั้น เมื่อไอ้ธาตุรู้ไปรู้สิ่งนั้น ไอ้สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ พอมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้มันก็ไม่ใช่เราเพราะเราไปรู้มันใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไปรู้มันสังเกตว่าถ้าเรา ถ้าเราเห็น ความโกรธของเราตัวเรานี่จะไม่ใช่ความโกรธแน่นอนเพราะไอ้ความโกรธอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่เราไปเห็นเนี่ย แต่ไอ้สิ่งที่ เห็นว่าเราไปเห็นความโกรธมันมีอีกตัวอีก ไอ้ตัวนี้แหละ ที่ตัวที่มันว่าง มันว่าง มันไม่มีตัวเราหรอกมันว่าง มันไม่ใช่ตัวเรามันไม่มีตัวไม่มีตนมันมันรู้เฉยนะมันไม่มีตัวเราไปรู้อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ อธิบายพูดคุยอย่างเงี้ยมันก็ยากหน่อยนึงแต่ว่า ถ้าเราปฏิบัติ ในแต่ละวันแล้วก็นั่งสมาธิไปบ้างเราจะรู้เลยว่า ไอ้สิ่งไหนที่เราไปรู้เนี่ยมันไม่ใช่เราทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เราแล้วไม่ใช่ของของเราด้วย แต่มันเป็นแค่สิ่งที่เราไปรู้ แม้แต่ตัวความโลภ ที่เราเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากได้ เราเห็นในตัวเราแล้วเห็นตัวเราอะเราเนี่ยไปอยากได้แล้ว เนี่ยตัวเราอยากได้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นตัวเราว่าเราอยากได้ไอ้ตัวที่ไปเห็นว่าตัวเราเห็นว่าตัวเราอยากได้เนี่ย มัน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 เป็นตัวรู้ไอ้ตัวเราไปรู้ไอ้ความอยากได้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเดี๋ยวก็อยากได้เดี๋ยวก็ไม่อยากได้ พอมันรู้ตัวเราไอ้ธาตุรู้ที่มันรู้ตัวเรา มันก็ รู้เป็นบางครั้งบางคราวเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันก็ไม่รู้อย่างนี้มันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาธาตุรู้เนี่ยตัวจิตเนี่ยธาตุรู้จิตเนี่ยมันก็จะมี คือเป็นจิตในรูปนามขันธ์ห้า กับจิต เขาเรียกว่าจิตเดิมแท้ของจิตจิตที่รู้ ที่อยู่ในสภาพรู้ในธรรมชาติอ่ะ มันอยู่มันมันเป็นจิตเฉยๆของมันอ่ะ มันว่างมันไม่มีตัวไม่มีตนของมันหรอก ไอ้การที่มีตัวตนเพราะเพราะมันมีการยึดพอมีการยึด ก็มีสิ่งหนึ่งที่ไปยึดและมีสิ่งหนึ่งที่ถูกยึดถูกไหม อ่าสมมติว่าเอ่อไป ยึด อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ายึดเป็นของเราปากกาปากกาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ก่อน ไอ้สิ่งที่รู้ปากกาก็คือ จิต แต่ไอ้สิ่งที่รู้อ่ะ ตัว จิตมันไปรู้มันไปยึดปากกาเนี่ย มันก็มีตัวนึงใช่ไหมแต่ทั้งปากกาทั้งจิตมันก็ไม่ใช่เรา ทั้งตัวจิตจิตมันก็ไม่ใช่เราเนี่ย จิตมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาไม่ใช่เรา เนี่ยวิญญาณเนี่ย ตัววิญญาณทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมันไม่ใช่เรา มันก็รู้ รู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับรู้ก็ดับแต่มันมีสิ่งหนึ่ง ที่ไปรู้อีกว่าตาเนี่ยเห็นแล้วนะเอามาปรุงนะ มาปรุงแต่ง ไอ้สิ่งนี้ก็อีกตัวอีก แล้วไอ้สิ่งที่ไปเห็นไอ้สิ่งที่มันปรุงอีก แล้วรู้ว่าไอ้สิ่งที่ปรุงเนี่ยมันปรุงมันเอามาจากไหนปรุงมันเอามาจากตา มันเอาวิญญาณจากทางตาเนี่ยมาปรุงเอา โสตวิญญาณ ทางเสียงมาปรุง เนี่ยถ้าเราถอยไปว่างไปเรื่อยๆๆนะเราจะเห็นสภาวะ ธรรมจริงๆแล้วถอยไปที่สุดเลย จนถึงที่สุดแล้วมันไม่มีตัวที่มันอะไรนะมันรู้เฉย รู้เฉย ดูลมหายใจก็ ดูรู้เฉย ว่ามีการหายใจ แต่ไม่มีคนหายใจไม่มีใครหายใจ ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขาไม่มีการยึดลมหายใจไม่มี ลมหายใจจริงๆมันก็ไม่มีแต่มันมี สิ่งที่ไปรู้ลมหายใจแต่สิ่งนั้นไม่ใช่เรา และไอ้สิ่งที่ไปรู้ว่ารู้ว่าสิ่งไปรู้ลมหายใจอีกทีหนึ่งเนี้ย มันก็ยังไม่ใช่เรา เนี่ยมันก็ลึกๆลงไปเรื่อยๆแต่พอสุดท้ายแล้วไอ้ตัวรู้ตัวว่างตัวสุดท้ายเนี่ย มันเป็นธรรมธาตุ เนื้อเดียวกับทุกอย่างของธรรมชาติเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลย อันนี้มาสเตอร์กำลังทำอยู่นะกำลังทำเป็นคลิปเป็น ไอ้ตรงนี้แหละกำลังที่จะอธิบายเรื่องราวต่างๆพวกนี้ เนี่ยให้เข้าใจ เป็นรูปธรรมขึ้นมา ให้ทุกคนได้เห็น ก็คอยหน่อยเพราะว่า มาสเตอร์มันก็นะทำ เยอะแล้วก็ทุกอย่างที่ ทำนี่บางทีมันต้อง ใช้เวลากับมันแล้วก็ เวลา คือเข้าใจหมดแล้วเราต้องทำยังไง แต่การที่จะสื่อให้คนเข้าใจเนี่ย มันก็ อธิบายยากถ้าถ้าไม่ใช่กลุ่มพวกเรานี่ใช่ไหมก็ก็คุยกันยากนะ ถ้าไม่เข้าใจรูปไม่เข้าใจนามไม่เข้าใจ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เข้าใจไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติ นี่ไอ้กฎนี่ก็ต่างหากนะ เออเราต้องเข้าใจกฎก็อีกเรื่องของกฎมัน แต่ตัวรู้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 เนี่ยเออ มันก็รู้ ด้วยเหตุปัจจัยของมันที่รู้อย่างตาที่มันรู้เพราะว่า มันมีเหตุปัจจัยไอ้นี่ก็เรื่องของเหตุปัจจัยอีก แต่พอรู้แล้วมันก็ดับไปมันก็เป็นไปตามกฎ ไตรลักษณ์ใช่ไหมมันเปลี่ยนแปลง เกิดดับบังคับไม่ได้ อย่างเงี้ย แต่ สรุปแล้วทุกคนเนี่ยจะต้องพยายาม ว่างให้ได้ อันเนี้ยมันเป็นผลดีทั้งทางโลกและทางธรรมเลย เนี่ยอันนี้ วันนี้เรามาคุยเรื่องของความว่างๆกันแค่นี้แหละ นะ ก็ น่าจะได้เวลา ที่ทุกคนจะนั่งสมาธิต่อไปให้ ทุกคนประสบความสำเร็จ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรมกันทุกคนนะ สวัสดี
ทุกคน สติmsrว่างโน้มว่างนอบน้อมมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ ร่วมโน้มเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันค่ะแล้วก็มุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆกันค่ะ แล้วก็รวมเป็นเนาะมหากุศลมงคลใหญ่สำหรับค่ำคืนนี้นะคะทุกคนทุกท่านหนึ่งห้องมาแล้วเจ็ดสิบสองบ้านหนึ่งห้องสองบ้านนะคะอ่าเราก็พร้อมเพรียงเนาะสร้างกุศลใหญ่ฟังธรรมมาสเตอร์แล้วก็ สมาธิพลังบำบัดนะสร้างกุศลใหญ่ต่อกันอีกนะคะหนึ่งลำดับเนาะ สติ msr ว่างค่ะ